รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กางแขนรับวันใหม่ สูดอากาศสดใส เดินไปตามตะวัน ลุยฟันฝ่าตะลุย อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สูดอากาศแจ่มใส ไม่ว่าลมหนาวหรือร้อนยังไง จุดหมายข้างหน้ารอคอยเราก้าวไป ตามตะวันเดินตามฝันไป กางแขนรับวันใหม่ สูดอากาศสดใส อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ โดยหวานจารุดาค่ะ รายการดีๆอยู่ที่ช่อง 5 HD กฎหมายเลข 5 นะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ตลาดเศรษฐกิจพอเพียง พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติค่ะ ข้างหลังนี้นะคะมีแต่ร้านค้าที่มีแต่เกษตรกรนะคะ ชื่อดังทางนั้นนะคะ ของทานของช็อป ของกินของซื้อของขาย โอ้โหแบบต้นไม้ก็มีอะค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรต้องมาที่ตลาดเศรษฐกิจพอเพียง ขอบคุณผู้สนับสนุนเราก่อนสออรุณสุดที่โครงสร้างคุ้มค่าแน่
แค่เลือกเรา
เสียงใครคะเนี่ย
สวัสดีครับผมล่ำซำครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลำซาม วันนี้เจอตัวจริง โอ้โห นี่พรีเซนเตอร์สออรุณเหรอ
ใช่ครับ
ที่เสียงดังมาคือแค่เลือกเราเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
ต้องเลือกหนูเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมสอนลุงเท่านั้นครับ
โอ้ นี่นะคะล้ำซามอยากรู้ไหมว่าตลาดนี้มีอะไรบ้าง
อยากรู้มากเลยครับผม
หิวป่ะ
เนาะ
ท้องร้องอ่ะแน่
ตอนเช้ายังไม่ได้กินเลย
เช้าเช้าอย่างนี้นะคะ ทุกท่านอยากรู้ว่าที่นี่มีอะไร เราไปเลยไหม
ดีครับ
ท่านผู้ชมคะ ตามดิฉันไปเลยค่ะ วันนี้เราจะวอล์กกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เชิญค่ะ ลำซาม
ครับ
วันนี้เนี่ยข้างในคือตลาดทางนั้นนะคะ
อืม
ตรงนี้คือโซนที่แบบเมื่อกี้ที่ลำซามบอกว่าทองรอง
ใช่ครับหิวมากเลยครับ
หิวมากใช่ไหมอยากรู้ไหมล่ะว่าอาหารอร่อยแค่ไหน
ต้องลองครับ
เดี๋ยวลูกๆฉันไปไหนหมด นักแสดงตัวน้อยๆหายไปไหน แน่เห็นแวบๆแล้วชะตาเชิญค่ะโยคินเชิญค่ะเชอเบลเชิญค่ะไปแอบพวกเธอหิวกันใช่ไหมเธอทำหน้าตาแบบหิวเหรอ เดี๋ยวไปแอบดูอะไรมากันบ้าง
ทุเรียนครับ
ทุเรียน กี่เม็ดแล้ว ยังใช่ไหม ที่เมื่อกี้แอบไปยังไม่ได้ทาน หรือว่าแอบไปทานก่อนที่ป้ามา
ไปกินก่อนแล้วครับ
นี่ <laughs> ไปมาแล้วค่ะสำรวจเรียบร้อยถึงบอกนะคะรายการเราที่มานะคะแต่ละท่านเนี่ยมาถึงปุ๊บดิฉันก็งงว่าหายไปไหนกันหมด โยคินก็ไปสำรวจมา เรียบร้อยเชอเบลล่ะไปสำรวจอะไรมา
ร้านตรง ร้านพวกร้านเห็ด
ร้านเห็ด ร้านเห็ดเกี่ยวกับอะไรลูก
พวกน้ำพริกเห็ด
น้ำพริกเห็ดนี่ไงเรากำลังพูดถึงเห็ดพอดีใช่ไหม
ใช่
พี่ลำซำบอกว่าไม่รู้จักเดี๋ยวงั้นโยคินต้องพาพี่ลำซำไปดูว่า น้ำพริกเห็ดอยู่ไหนแล้วก็ รัชตะบอกทุเรียน ไปเจาะไหมยัง ไปบอกป้าจุ้ยไว้ยังว่าเจาะตรงไหนโยคินนะ น้ำผึ้งมะนาว โยคินจะดื่มน้ำผึ้งมะนาวอ้าวทุกท่านพาไปเลยค่ะเชิญค่ะ
แกไม่รอดแน่
ไหนดูซิดูซิพาไปซิตรงไหนโอ้โห อันนี้คือของใครเชอเบล เห็ดแต่ละอย่างนะคะเนี่ยแหละลูกที่หนูบอกว่าเห็ดแต่เมื่อกี้เชอเบลบอกอะไรนะ น้ำพริกน้ำพริกเอาเชอเบลพาพี่ลำซำไปดูซิน้ำพริก
จะมีน้ำยาเห็ดด้วยน้ำพริกเห็ดแปรรูปจากเห็ดสารพัด ทำได้เยอะมากค่ะ
สุดยอดค่ะท่านผู้ชมคะอันนี้คือไม่มีน้ำตาลเลยนะคะก็คือ
ใช่ไม่มีความเค็มด้วย
ทุกท่านที่แบบคลีนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะอันนี้ก็คือสามเห็ดนะคะ
น้ำยาเห็ดสามอย่าง
คือตรงเนี้ยไม่มีเนื้อสัตว์
ใช่ค่ะแมทนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะพี่ลูกโป่งค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วเราก็จะเดินไปนะคะท่านผู้ชมคะยังมีอีกหลายสถานที่มีหลายร้านค้าแต่เราจะเดินทานเห็ดไปด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้รัชตะพาดิฉันมาที่ร้านอะไรนะคะ
ร้านไข่ผำครับ
รัชตะอยากรู้เรื่องอะไรนะไข่ผำโอ้โหพี่ดาวเปิดให้แล้ว รัชตะอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าของเป็นยังไง ชิมให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูสิ ชิมเลย
โอ้ยนิดเดียวไม่รู้หรอกต้องกินเยอะ
เป็นยังไง พี่รับทำบอกต้องทานเยอะๆ
ๆอืม
แต่ไม่มีรสชาติ
เหมือนไข่กุ้งใช่ไหมคะ
กรอบครับ
อาหารได้ง่ายมาก
กรอบใช่ไหมแต่ไม่มีรสชาติโอ้โหขอบคุณพี่ดาวมากนะคะ
ใช่
ไข่ผำของคุณรัชตะเข้าไปแล้วนะคะแต่จะบอกว่าหันซ้ายหันขวาก็มีแต่ของทานของกินที่แบบอร่อยโอ้โหทุเรียนหมอนทองเพชรเศรษฐีหันไปหน่อยได้ไหมคะเมื่อกี้ที่ฉันตกกระจาย เดี๋ยวดิฉันขอทักเขาก่อนตอนนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กิโลกรัมละ500เพราะว่าเป็นออร์แกนิกนะคะ ถ้าสนใจมาที่นี่นะคะมาที่สวน สีวาพี่พัฒน์สวนอะไรคะ
สวนธรรมวิถีอินทรีย์ค่ะ อยู่ไซโยก
สวน ทำวิถีอินทรีย์ไซโยกทุกท่านนะคะท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมรายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้าของเรานะคะจะบอกว่ามาที่นี่ได้ทุกเสาร์อาทิตย์ต้นของเดือนใช่ไหมคะเห็นไหมหนูรู้เดี๋ยวเด็กบอกว่าหิวน้ำ ไปไหนอะโอ้ยไปร้านน้ำ อ่ะ ท่านผู้ชมคะดิฉันส่งให้สดๆแบบนี้นะคะ รายการเราจะเป็นเรียลิตี้วาไรตี้ที่สดๆทานไหมคะ ทานไหมคะ หนักใช่ไหมคะทานไหมคะ ทานไหมคะ อาจารย์อีกแก้วไหม อ่ะแต่ว่าดิฉันเอาอีกแก้วหนึ่ง ตอนนี้นะคะดิฉันให้พี่ไหมกับพี่พันธ์ฝากร้านเลมอนหน่อยค่ะ
สนใจในเรื่องของสุขภาพดี สุขภาพที่มีไบโอติกอยู่ในลำไส้ ต้องที่ราชภูมิฟาร์มออร์แกนิก พบกันที่นี่ทุก ต้นเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติ
เกษตรกรที่นี่ที่มานะคะทุกท่านเลยนะคะผู้ปลูกทุกคนนะคะขอโทษนะคะ อยู่มาเป็น10 ปี อันนี้ดิฉันเป็นการถ่ายรายการครั้งที่2ดิฉันก็จำได้เหมือนกันว่าหลายๆท่านยังมายังอยู่ที่นี่ยังปลูกเกษตรอินทรีย์กันนะคะไอพี่พันธ์ขอบคุณมากค่ะ โอ้โห แอบหนีดิฉันมาอยู่กันที่นี่เหรอคะเนี่ย มาทำอะไรกันเอ่ย ทุกท่านมาทำอะไรกันคะ ทุกท่านไม่ตอบเลยเงียบ มาทำดอกไม้ ดอกอะไร ดอกมะลิเป็นดอกมะลิดอกกุหลาบหรือว่า ดอกอัญชันก็เดี๋ยวว่ากันนะคะตอนนี้ เนี่ย เราอะอาลีน แอบหนีมาเที่ยวหนูมาทำอะไรอาลีนเราแอบหนีป้ามาเที่ยวอะหนูมาทำอะไรลูก มาทำกิฟต์ หนูอยากจะได้กิฟต์แบบ Amazing ตัวเดียวของเราใช่ไหมรัชตาทำอะไรครับ อะไรนะครับ กิฟ ทำให้ใครเนี่ยกิฟเนี่ย ฝากสาวอ่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเด็กๆมีความสุขสนุกสนานกับตรงนี้มากๆนะคะไม่ลุกเลยนะคะอยากรู้ว่าที่นี่มีอะไรดี เชิญที่นี่นะคะ
ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ยิ้มสู้ทุกวัน ไม่หวั่นไหวได้แรงใจแสงดาวทุกคืน ส่องนำทางล้นใจชีวิตเราเดียวนี้ มีหวังอยู่ใช่ไหม ตามตะวันเดินตามฝันไปกางแขนรับความหวังอย่าท้อหาก
ท่านผู้ชมคะ ดิฉันนั่งอยู่กับอาหารที่แบบน่าทานมากแล้วก็ดูแบบยิ่งใหญ่อลังการ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ไหนนะคุณจอย
เราอยู่กับพี่เป้ค่ะ แล้วอยู่ที่ไหนคะพี่
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Organ by Smart Nine Farm ค่ะ ก็เดิมคือเราทำฟาร์มมาก่อนค่ะ ฟาร์มชื่อ Smart Nine Farm คือตาม
อ๋อเหรอคะ
ใช่ตามในหลวงรัชกาลที่ 9 เลยค่ะ เน้นปลูกดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอทำได้ 3 ปี ก็เลยมาเปิดเป็นร้านอาหารที่หน้าฟาร์มค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เน้นเอาวัตถุดิบในแปลงเนี่ยมาปรุงเป็นอาหารทั้งหมดเป็นออร์แกนิก
อื
อืมอันนี้สำคัญนะ
ม
แล้วก็จะมีอาหารหลายหลากชนิดหนึ่งที่ฉัน อยากถามพี่ อันเนี้ย
ค่ะ
ตัวเนี้ยเนี่ยหน้าตาแปลกๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะพี่เป้คะ
อันนั้นเป็นข้าวคีนัวค่ะข้าวคีนัวคือเมนูสุขภาพอะบางคนไม่อยากทานแป้งแต่ก็ยังอยากมี
ฮะ ค่ะ
แป้งนิดหน่อยมีข้าวอย่างเงี้ยเราก็เลยเอาข้าวคีนัวมาทำเป็นสลัดค่ะ
อ๋อเหรอคะ ปลาอะไร
ปลาแซลมอนค่ะแซลมอนเมนูนี้คือนอกจากว่าลูกค้ามาทานสเต็กปลาแซลมอนแล้วเขาบอกอยากทานแซ่บๆบ้างหนูก็เลยทำเป็นสเต็กส้มตำอะโวคาโดท็อปปิ้งด้วยแซลมอน
ปลาอะไรพี่ อันนี้คือสเต็กส้มตำอะโวคาโดคุณจอยค่ะดิฉันยืมหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะเอาคืนด้วยนะคะ <chuckles> ให้เหมือนเดิม
<laughs> ท่านผู้ชมคะ นี่คือสเต็ก ส้มตำอะโวคาโด น่าทานมากน่าทาน
แต่ว่า
เอาตรงนี้ฉันน้ำลายไหล
คือเมนูเนี้ยคือ mix จากอันนี้สลัดนะพี่นะแล้วก็ไป mix เอาส้มตำมาใส่กับแซลมอนซึ่งมันแปลกมาก
อย่างที่บอกคุณจอยไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ดูเด็กๆ
สนุก
ดูค่ะคืออันนี้แบบจกกันเลยล่ะหยิบกันเลยล่ะมันมากดู
นี่สนุกสนุกสนาน
คุณเต้ช่วยฝากร้านฝากพิกัดฝากทุกอย่างจากร้านที่นี่เลยค่ะเอาเลยค่ะ
อา ค่ะ
ค่ะร้าน Organ by Smart Nine Farm นะคะตั้งอยู่ที่ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่นะคะเยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกตค่ะสามารถเข้ามาชม Facebook เราได้นะคะคือ Facebook Organ by Smart Nine Farm เลยนะคะหรือโทรมาสอบถามเส้นทางได้ค่ะที่เบอร์
ค่ะ
0655128808 ค่ะ
โอ้โห
นะคะมาไม่ยากมาไม่ยาก
ช่องทาง Google Map ก็กด Map ได้เลยนะคะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สูดอากาศแจ่มใส ไม่ว่าลมหนาวหรือร้อนยังไงจุดหมายข้างหน้ารอคอยเราก้าวไปตามตะวันเดินตามฝันไป กางแขนรับวันใหม่ สูดอากาศสดใส อรุณสวัสดิ์ยามเช้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ยิ้ม
สอรุณสุดที่โครงสร้าง
คุ้มค่าแน่ แค่เลือกเรา
ปอปลางามหมาน่ารักเพทช็อปอาบน้ำตัดขน ฝากเลี้ยง โรงแรมแมวห้องแอร์ ฟอกอากาศ 24 ชั่วโมง เริ่มต้นคืนละ 200 บาท ฟรีอาหารเปียกและทรายแมว
เครื่องฟอกอากาศ เครื่องกรองน้ำโคเว สะอาดสดใสต้องใช้โคเว
เผยผิวสวยใต้แสงแดดอย่างมั่นใจ First Sunscreen ขอแนะนำ Oleden Sunscreen SPF 50 PA++
กุ๊กเอกรักอร่อยข้าวต้มบาทเดียว อาหารตามสั่งรับทำข้าวกล่องงานเลี้ยงงานสังสรรค์
หมูกระทะพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดต้องร้านอันหมูกระทะ
GG Japan สินค้าญี่ปุ่นมือสองเกรดพรีเมียม
โตเกียวคลาซ่า บายตาต้าคุง
คุณโดมมาตินยุค 90 ติดต่องานบันเทิงทุกประเภททั่วประเทศ
ส้มตำอยากขาย ขอเพิ่มความแซ่บหอมปลาร้าจัดจ้าน สไตล์อีสานพร้อมเสิร์ฟ
เติมเสน่ห์ ดึงดูดโชค เปิดดวงรับทรัพย์ สีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน 888 ทาแล้วชีวิตรุ่ง
นวดแผนไทยโบราณ เชิญที่ร้านนุรา นวดผ่อนคลาย นวดสปาที่อัญชันสปา
พ่อจิตสุลีสุโขทัย สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยอาจารย์โชคชัย
รีสอร์ทอากาศดี ขอแนะนำเดเชียรีสอร์ทเชียงใหม่
ดูแลด้วยใจ ใส่ใจทุกขั้นตอน การันตีคุณภาพความงามที่ The Aura Clinic
ลิเกพยากรณ์ดูดวงไพ่ยิปซี ดูดวงบัตรประชาชน โดยอาจารย์สอนรักลิเกพยากรณ์
สตูดิโอส่งเสริมกิจกรรมเด็กเต้น แสดง ร้องเพลง ติดต่อสอบถามได้ที่ Be Friend Entertainment
งานห้องบันทึกเสียงติดต่อ Beyond Record
อยากรู้เรื่องราวรับชมได้ที่ช่อง BN สาวลาว
เสน่ห์จันทร์ขวัญภูไทย คีตานคร ถนนของคนสู้
สัมมนาสนุกรีวิวอีเวนต์ถ่ายรายการหมอกอล์ฟคุณหมอสตอรี่
สเต็กเนื้อแน่น ราคาน่ารัก อร่อยคุ้มทุกคำ ต้อง 159 Steak House
เป็ดย่างอบน้ำผึ้งเนื้อเป็ดนุ่ม ชุ่มฉ่ำ รสชาติกลมกล่อมกำลังดี พลาดไม่ได้แล้วที่ปอปันเป็ดย่างอบน้ำผึ้ง
หมู่บ้านน่าอยู่ อากาศดี มีความสุขทุกครอบครัว โครงการหมู่บ้านเดอะปราณแกรนด์วิว
โอ้โหแพะตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นหม้อไฟโอ้โหตายแล้วเกาเหลาลวกจิ้มลูกชิ้นลวกอะไรอะไรกันเยอะแยะมากมาย
แต่ว่ามีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งพี่หวาน
ทำไมคะ
อันนี้
อันนี้คือ
ก็เลยต้องถามเจ้าของร้าน
จริงเหรอ
จริง
แสดงว่ากลิ่นโชยแล้วอยากรู้ว่าคืออะไร
รู้ทุกอย่างแต่อันเนี้ยมีความพิเศษอยากทราบมากว่าคืออะไร
ค่ะ ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมรายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้าของเรานะคะตอนนี้เราได้นั่งอยู่กับเจ้าของร้านโกละใช่ไหมคะพูดถูกไหมคะ คุณหมิวนะคะสวัสดีค่ะ คุณหมิวคะ คุณจอยบิยอนบอกว่าสงสัยว่าอันนี้คืออะไรเห็นนั่งน้ำลายไหลมาตั้งแต่ยังไม่ได้ถ่าย ช่วยกรุณาบอกสิ
ไหนฉันไม่เป็นอัมพฤกษ์ คือได้กลิ่นแล้วก็เห็นนะคะอาหารน่าทานนี้อยากจะถามพี่ว่าอันนี้คืออะไรคะ
คือแพะตุ๋นค่ะ เป็นแพะตุ๋นหม้อไฟค่ะอันนี้
โอ้
ใช่
แค่ตุ๋น
ใช่
แล้วก็อันนี้นะคะคุณพี่
อันนี้เป็นเนื้อตุ๋นค่ะ เนื้อตุ๋นหม้อไฟจ้ะ
เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นหม้อไฟ
ใช่
เนี่ย
อันนี้มันเป็นอุ๊ยอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเอ็นตุ๋น
เป็นเอ็
ใช่
นตุ๋น
มีเอ็นตุ๋นมีเนื้อตุ๋นค่ะ
อุ๊ย
ใช่
จะดีเหรอพี่
ฮะแน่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 
เดี๋ยวดิฉันจะลองชิมดูนะคะ
อันนี้ก็คือคัดสรรมาเลย
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเมนูขายดีที่ร้านเลยค่ะ
นะคะ เมนูขายดี
ใช่
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ
ค่อยๆนะคะเดี๋ยวปากบึนนะคะค่อยๆค่ะคุณจอยค่ะ
อืม มีความกรุบๆแต่ไม่เหนียวเลย
ไม่เหนียวกรุบ
ไม่เหนียว ค่ะอร่อยมาก จานนี้
ละลายในปาก
ค่ะ
นั่น
จานนี้เป็นหมูทอดค่ะ
หมูทอดต้องเป็นพี่หวาน
ใช่
<coughs> หมูทอดนี่คือมีน้ำจิ้มสูตรเหมือนแจ่วๆนิดนึงอ่ะพี่หวานชิม
ใช่มีน้ำจิ้มแจ่วใช่ค่ะ
อ๋อ น้องหมิวคะ ระหว่างจานนี้กับจานนี้มันเหมือนกันไหม
หมูเดียวกันค่ะ
หรอ
ไม่เหมือนค่ะพี่เพราะอันเนี้ยมันมีหลุมอันนี้มันมีหลุม
อันนี้เป็นเปล่าๆใช่ <laughs> เอ๊ะ
ตลกตลกอันนี้ชิมนิดนึง
ขอชิมอันนี้นะคะ
ค่ะ
นุ่มจริงแต่ตอนนี้ขอกระดาษทิชชู่ด้วยปากเลอะเลย
นี่ อ่า
อยากรู้อีกอันหนึ่ง กี่สิบปีแล้วคะที่นี่
26 ปีค่ะ
โอ้
26 ปีตายละ26 ปีนี่คือ26 ปีของ
เข้าอายุ
คำว่าคุณภาพ
เข้าอายุดิฉันเลยคุณ
เดี๋ยวเพิ่งผ่านเบญจเพสเหรอ
จริงเพิ่งเกิดเดือนที่แล้วเอง
เหรอครับเพิ่งผ่านเบญจเพสมาคุณหมิวคะพี่ขอบคุณคุณหมิวมากนะคะขอบคุณคุณแม่ด้วยขอบคุณโกละด้วยเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณร้านที่นี่นะคะอยากอร่อยมาโกละ บางบัวทองค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
แน่
ท่านผู้ชมคะขอสวัสดีพี่โหน่งก่อนนะคะพี่โหน่งคะ
จ้ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่โหน่ง
ค่ะ
เยอะแยะมากมายคือ
เริ่มจากอะไรก่อนดีคะ
signature เลยครับข้าวมันไก่
ค่ะ ข้าวมันไก่
ไก่สับ
ไก่สับ
ค่ะ
ไก่ทอด
ค่ะ
แล้วก็ข้าวมันไก่ผสม
ข้าวมันไก่ผสมเดี๋ยว
อืม ผสมกัน
ผสมนี่มาอยู่ตรงหนูเลยเหรอ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมคะดูการผสมของไก่ ผสมอะไรพี่
ก็เนื้อหนังไก่ทอด
เนื้อหนังไก่ทอด
ครับ
คุณจอยกับพี่โหน่งกำลังนั่งงงว่าวันนี้ดิฉันอยู่ที่ร้านข้าวมันไก่ล่ำซำแล้วก็มีทั้งหมูกรอบมีทั้งไก่อะไรนะคะไก่กรอบไก่ทอด
ไก่
ทอด
กรอบใช่ไหมคะไก่ทอดกรอบข้าวมันไก่
แล้วรวมใช่ไหม อ่า
แล้วก็มีบะหมี่
บะหมี่หมูแดงหมูกรอบ
อุ้ยดูดิบะหมี่น่าทานมากอืม
บะหมี่หมูแดงหมูกรอบค่ะ
จานนี้หน้าอกติดหนัง
อ๋อเหรอคะ
อ๋อมันมีไม่มีหนังก็มี
อันใช่ครับอันนี้มีน่องสะโพกปีก
น่องสะโพกปีกนะคะ
อันนี้รวมรวม
น่องสะโพกปีกท่านผู้ชมคะ
อืม
สำหรับคนที่ไม่กลัวความมันเลย ของเราใ
เนื้อเป็นไง
มีอายุไหม
ช้ไก่แก่ครับ
อุ้ยไก่แก่แม่ปลาช่อน
หืม หืม
ใช้ไก่แก่ทั้งร้านเนี่ย คุณหวานดูจะไม่มีคำว่าไก่ตอนเราไม่ได้หลอกลูกค้าเลย
ไก่แก่คืออ๋อไก่ที่
อ๋อค่ะ
ไม่มีคำว่าไก่ตอนจะตอนแท้ตอนไม่แท้ก็ไม่มีคำว่าไก่ตอน
อืม
ตัวนี้เป็นไก่แก่ ถ้าต้มไม่เป็นก็เคี้ยวไม่ได้เลย
ต้มไม่เป็นก็คือหมายความว่า
อ๋อ
เคี้ยวไม่ได้เลย
จะเหนียวใช่ไหมคะ
แล้วถ้าทิ้งไปนานไปกะจะเอาให้กวน
ค่ะ
เหนียวก็กลายเป็นระเบิดเลย
อืม อืม
อร่อยจริงๆขออนุญาตใช้มือเลย
เอาอุ๊ย
เฮ้ยอร่อยอร่อยคุณใจอร่อยอร่อยอร่อย ไม่เป็นไรฉันมีกระดาษ อันนี้เขาเป็นนางเอกตุ๊กตาทอง
2 วันอ้วน
ไม่เป็นไรดิฉัน สบายสบายดิฉันตุ๊กตาเงิน
อันนี้ก็มีเอกลักษณ์ของการเลือกไก่เสร็จแล้วก็น้ำจิ้มในสูตรของเขาเองนะพี่นะ
โอ้โหตอนนี้นะคะดิฉันอิ่มอร่อยทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้ดิฉันและคุณจอยบิยอนกับพี่โหน่งนะคะ พี่โหน่งคะขอบพระคุณพี่โหน่งได้ไหมกับข้าวมันไก่ล่ำซำค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันกับคุณจอยบียอนนั่งอยู่ที่ร้านหัวปลาแม่อรุณี
โอ้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวจริง
เจ้าของร้าน
นั่งอยู่นี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณแม่คะ
ค่ะ
ทำไมตั้งชื่อร้านหัวปลาแม่อรุณีคะ
ค่ะ
ก็สมัยนั้นก็คือ ป้าคุณเปิดป้ายแม่ช้อยแม่ช้อยมาตั้งให้ก่อน
แม่ช้อยนางรำ
อ๋อมาช้อย
จ้าแม่ช้อยนางรำมาตั้
อ๋อ ค่ะ
งชื่อบอกว่าให้เป็นแม่หัวปลาแม่อรุณี ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วตอนนั้นก็เลยเอาชื่อนี้ตั้งมาตลอดเลย
เพราะดิฉันอยากจะบอกเลยว่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะไม่อร่อยจริงไม่ดีจริงไม่สะใจจริงๆแล้วก็แบบ
อืม
ไม่ผ่านริมรสคำว่าแม่ช้อยนางรำ
ค่ะ
ไม่ได้นะคะปลานี้ใช่ไหมคะแม่
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โหแม่คะอาหารขึ้นชื่อของแม่คืออะไรบ้างคะ
อะไรคะคุณแม่แนะนำสิคะ
เออหัวปลาสุดยอดเลยค่ะ
หัวปลานี่น้ำข้น
ต้มยำหัวปลาเลยค่ะ
ค่ะ
ต้มยำหัวปลา
คุณแม่บอกว่าเปิดมาแล้ว48ปีดิฉันยังไม่เกิดเลยค่ะคุณพี่
อะไรนะคะ
<chuckles> 48ปียังไม่เปิดเลยค่ะ
48 ปีดิฉันเพิ่งผ่านเบญจเพสคือ26ปีดิฉันไปร้านไหนเรื่องก็จะ26ปี
อา คุณแม่แนะนำเป็นหัวปลาต้มยำเนี่ยคุณน้ำหวานลองชิมสิคะ
เดี๋ยว ถ้วยนี้เหรอ
ใช่หัวปลาต้มยำน้ำข้น
แม่
ด้วยนี้
อันนี้คือ46 ปีของแม่
ที่ ที่เด็ดของที่ร้านเลยค่ะ
อุ๊ยดิฉันต้องลองแล้ว
ดิฉันขอชิมก่อนนะคะ แม่ สมกับคำที่บอกว่า46ปี
ไหน
หัวปลาแม่อรุณีจริงๆค่ะ อันนี้หัวปลาอะไรอะแม่
อืม
อ๋อหัวปลาเก๋าค่ะ
แซ่บมาก
คุณขาเก่าไหมคะ
ไม่เก่าค่ะเพิ่งโต
ไม่แม่บอกใช้หัวปลาเก๋า
หัวปลาเก๋า
อ๋อหัวปลาเก๋า
เอ่อ
อะไรนะคะคุณแม่ขา
ค่ะเอาส่วนกระทะร้อนค่ะ
อ๋อส่วนกระทะร้อน
เอา ฉันกะว่าจะเป็นผัดไทย
เออ ร้อนจริงๆด้วย
เออ
ยังร้อนอยู่เลย
อ๋อเดี๋ยวเอามือจิ้ม วันนี้นะคะ ทางรายการอรุณสวัสดิ์ยามเช้าของเรานะคะต้องขอบคุณหัวปลาแม่อรุณีและแม่อรุณีมากๆนะคะ
อ่า
แม่ขาสมกับคำร่ำลือวันนี้ดิฉันและคุณจอยบิยอนมานั่งทานนี่คืออร่อยจริงๆโดยเฉพาะหัวปลาแล้วก็ทุกอย่าง
อร่อยมาก
อยากทานอยากชิม อยาก อร่อยมาที่หัวปลา
หัวปลาแม่อรุณีเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแซ่บเสดิร์ดแอดหนองคายโดยคุณแม่เริงใจนะครับ
สวัสดีค่ะ แม่อันไหนที่เด็ดๆมากๆคะ
ถ้าเป็น
เมนูแนะนำเมนูแนะนำ
เมนูแนะนำนะคะ ถ้าลูกค้านึกถึงแซ่บเสดิร์ดก็จะเป็น ตำหอยเสดิร์ด
อ๋ออันนี้ตำหอยหอย
ตำหอยเสดิร์ด
สายบัว
แม่
นะคะ
อันนี้คือตำกุ้งสดสายบัว
ใช่ค่ะ
พี่บอสค่ะ อันนี้หนู ทานเองเป็นละ หนูไม่ต้องใช้พี่บอสแงะละโอ้ยตำกุ้งสดสายบัวนะคะ
เดี๋ยวลุ้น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  โอ้โห
เดี๋ยวกุ้งติดคอกู อร่อย
น้ำปลาร้าอร่อย
ใช่ค่ะ เราต้มเองค่ะ แล้วก็จะมีพวกนั้นนะคะอย่างไก่ทอดน้ำปลา อยากแนะนำไก่ทอดน้ำปลาเพราะว่าลูกค้ามาที่นี่ไม่สั่งไม่ได้นะคะ มันเป็นสูตรของเราเอง
อ๋อเป็นสูตรของทางร้านเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ขายดีมากค่ะ ทั้งออนไลน์ปัจจุบันเมื่อก่อนสมัยก่อน 9 ปีที่แล้วเนี่ยเราไม่มีระบบออนไลน์
ไม่มีออนไลน์
ลูกค้าต้องมา ก่อนเที่ยงลูกค้าจะมาจองโต๊ะแล้ว
อ๋อ
เพื่อจะมาทานปีกไก่เนี่ยนะแม่
ไก่ทอดน้ำปลานี่ทอดไม่ทันเลยค่ะ
อร่อยไหมครับ
พี่บอส ยังกรอบนุ่มอ่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ แล้วกรอบมากอร่อยจริง หนูอยากจะบอกแม่หน่อยว่าวันนี้อร่อยจริงๆตามที่พี่บอสออนทัวร์เราพา มาที่ร้านแซ่บเสดิร์ดแอทหนองคายแม่คะ ฝากรายการมีวิธีการติดต่อแบบไหนเป็นยังไงแม่ฝากเลยค่ะ
ทางเพจหนองคายนะคะ อย่างนักท่องเที่ยวมานะคะ ถ้าเข้าเพจหนองคายท่องเที่ยวอะไรเนี่ยแซ่บเสดิร์ดก็จะเด้งขึ้นเลยนะคะ
เพียงว่าแซ่บเสดิร์ดปุ๊บมันก็
ติดอันดับ
เลย
ต้นของจังหวัดหนองคายนะคะหรือมาทางภาคอีสานหนองคายปุ๊บพิมพ์ปุ๊บขึ้นปั๊บ
ใช่
เมื่อกี้ไม่ใช่แม่เริงใจบอกว่าไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคนฝั่งลาวก็มาด้วย
เป็นลูกค้าประจำเลยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
อย่างตรงนี้สาขาแรกนะคะสาขาที่ของอยู่ที่อัศวรรณ
แซ่บเสดิร์ดแอทหนองคายอยากรู้ว่าอร่อยแบบไหนรสชาติเป็นอย่างไรคนต้องมาจองอะไรบ้างต้องแบบหูสุดยอดอลังการใหญ่โตมโหฬารที่ละลายในปากเพราะอะไรมาเจอกับแม่เรืองใจที่นี่ค่ะเดี๋ยวแม่อีกนิด ลูกสาวชื่ออะไรนะ
น้องปุกกี้ค่ะ
น้องปุกกี้น้องปุกกี้อนุสราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สองท่านแม่ลูกช่วยกัน เจอเจ้าของร้านน่ารักนะคะทั้งคุณแม่คุณลูกเจอกันที่ นี่นะคะ
แซ่บเสดิร์ดค่ะแอดหนองคายค่ะ
สอรุณสุดที่โครงสร้าง คุ้มค่าแน่ แค่เลือกเรา
ปอปลางามหมาน่ารักเพทช็อปอาบน้ำตัดขน ฝากเลี้ยง โรงแรมแมวห้องแอร์ ฟอกอากาศ 24 ชั่วโมง เริ่มต้นคืนละ 200 บาท ฟรีอาหารเปียกและทรายแมว
เครื่องฟอกอากาศ เครื่องกรองน้ำโคเว สะอาดสดใสต้องใช้โคเว
เผยผิวสวยใต้แสงแดดอย่างมั่นใจ First Sunscreen ขอแนะนำ Oleden Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวก
กุ๊กเอกรักอร่อยข้าวต้มบาทเดียว อาหารตามสั่งรับทำข้าวกล่องงานเลี้ยงงานสังสรรค์
หมูกระทะพร้อมน้ำจิ้มสูตรเด็ดต้องร้านอันหมูกระทะ
GG Japan สินค้าญี่ปุ่นมือสองเกรดพรีเมียม
โตเกียวพลาซ่า บายตาต้าคุง
คุณโดมมาตินยุค 90 ติดต่องานบันเทิงทุกประเภททั่วประเทศ
ส้มตำอยากขาย ขอเพิ่มความแซ่บหอมปลาร้าจัดจ้าน สไตล์อีสานพร้อมเสิร์ฟ
เติมเสน่ห์ ดึงดูดโชค เปิดดวงรับทรัพย์ สีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน 888 ทาแล้วชีวิตรุ่ง
นวดแผนไทยโบราณ เชิญที่ร้านนุรา นวดผ่อนคลาย นวดสปาที่อัญชันสปา
พ่อจิตสุลีสุโขทัย สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย โดยอาจารย์โชคชัย
รีสอร์ทอากาศดี ขอแนะนำเดเชียรีสอร์ทเชียงใหม่
ดูแลด้วยใจ ใส่ใจทุกขั้นตอน การันตีคุณภาพความงามที่ The Aura Clinic
ลิเกพยากรณ์ดูดวงไพ่ยิปซี ดูดวงบัตรประชาชน โดยอาจารย์สอนรักลิเกพยากรณ์
สตูดิโอส่งเสริมกิจกรรมเด็กเต้น แสดง ร้องเพลง ติดต่อสอบถามได้ที่ Be Friend Entertainment
งานห้องบันทึกเสียงติดต่อ Beyond Record
อยากรู้เรื่องราวรับชมได้ที่ช่อง BN สาวลาว
เสน่ห์จันทร์ขวัญภูไทย คีตานคร ถนนของคนสู้
สัมมนาสนุกรีวิวอีเวนต์ถ่ายรายการหมอกอล์ฟคุณหมอสตอรี่
สเต็กเนื้อแน่น ราคาน่ารัก อร่อยคุ้มทุกคำ ต้อง 159 Steak House
เป็ดย่างอบน้ำผึ้งเนื้อเป็ดนุ่ม ชุ่มฉ่ำ รสชาติกลมกล่อมกำลังดี พลาดไม่ได้แล้วที่ปอปันเป็ดย่างอบน้ำผึ้ง
หมู่บ้านน่าอยู่ อากาศดี มีความสุขทุกครอบครัว โครงการหมู่บ้านเดอะปราณแกรนด์วิว